ท่านก็สอนให้ แบบดูจิตดูใจรู้จักเจ้าของท่านก็สอนอย่างนี้มากนะ
ดูจิตดูใจดูเจ้าของหมายความว่าไงครับ
ไม่ให้ท่านก็มีวิธีที่จะทำให้เรา กลับไปดู อารมณ์ ภายในเป็นอย่างไรนะเพราะท่านก็ บางทีเรา คนก็เห็นว่าสิ่งภายนอกทำให้เรามีความทุกข์อยู่
ครับ
แล้วก็เราก็เห็นว่าคนนี้คนที่เราไม่ชอบมันทำให้เรามีความทุกข์เลย เช่นฟ้าอากาศ อากาศร้อนหรืออากาศหนาวมันทำให้เรามีความทุกข์อย่างนี้ก็เป็นธรรมดาเป็นเป็นความคิดแบบปุถุชนทั้งหลาย แต่แต่ท่านก็ ทำให้เราพิจารณาในทุกข์เป็นอย่างไรจริงๆนะเพราะสิ่งที่เราเหมือนเหมือนทุกวันนี้เห็นว่าอากาศมันร้อน อ่านี่ก็เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติความร้อนเราไม่ได้สร้างความร้อนเป็นอะไรมันเป็นอย่างนี้แล้ว แต่เราจะสร้างความทุกข์กับอากาศร้อนได้นะเรื่องเรามาชอบไม่อยากให้มันร้อนมันมันเป็นความทุกข์ที่เราทำเองที่เราสร้างเอง แต่หลวงพ่อก็ มีสอนอย่างนี้มากให้เราเห็น อารมณ์ที่เราเราทำเองนะเรื่องความคิดความเห็นของเรานะเวลาอยู่วัดป่าพงครั้งแรกก็มี เอ่อ ก็มีทุกข์แบบไม่ยังไม่เข้าใจภาษาไทยหรือ หรือไม่คุ้นเคยกับอาหารอีสานหรือ
ครับ
หรืออากาศมันร้อนเราไม่คุ้นเคยกับอากาศร้อนอย่างนี้หรือ เอ่อ บางทีก็เราไม่เข้าใจ เจตนาของพระองค์ใดองค์หนึ่งหรืออะไรอย่างนี้ก็เกิดอารมณ์แบบรังเกียจหรือ ผมสงสัยหรือไม่สบายใจ เรื่องสิ่งที่ได้ประสบในชีวิตประจำวันในวัดนะ ในหลวงพ่อก็ช่วยให้เราเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นอะไรท่านก็แนะนำให้เราพิจารณาในสิ่งจำเป็นที่จะอยู่เป็นพระมีพอสมควรแล้วนะ
ครับ
เรื่องปัจจัยสี่นะที่
ครับ
เราพิจารณาพิจารณาทุกวันนะให้เห็นนะมีมีผ้าชีวรดีแล้วนะก็ดีแล้วแล้วก็มีอาหารบิณฑบาตก็ดีแล้วมี ที่พักอาศัยมีกุฏิก็ดีแล้วมียารักษา โรคอะไรก็เห็นว่า สมพอสมควรแล้ว พิจารณาอย่างนี้ก็เราจะเห็นความไม่พอใจ จิตใจปนกันเรื่องอะไรแล้วก็เห็นแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะละเสียได้นะไม่ต้องตามไม่ต้องเชื่อ ก็ได้ผลดีในการอยู่กับท่านสองสามปีก็ผ่านไปก็ เกิดอารมณ์หลายอย่างนะคือแบบอิจฉาแบบ
ครับ
ไม่พอใจกับรังเกียจแบบ โกรธง่ายครั้งแรกก็เป็นคนโกรธง่ายๆนะไม่ไม่อดทนมันน้อยไป ขันติบารมีไม่ได้สร้าง
<laughs> ยังไม่เกิด
และหลวงพ่อบอกว่านี่พวกฝรั่งที่มาวัดท่านก็ต้องสร้างขันติบารมีมากๆเพราะ เราไม่รู้ภาษาเราไม่รู้วัฒนธรรมนั่นก็ที่จะทนโดยสิ่งที่เราไม่รู้จักเราต้องสร้างขันติบารมีนี่ก็ถึงใจจริงๆแล้วเราก็รู้นะ เรื่องภาษานะในเรื่อง สิ่งแวดล้อมเราก็จะเราเป็นฝรั่งเราไม่รู้จะ มัน มันเป็นอย่างไรเราต้องใช้ความอดทนที่จะ ไม่ให้สร้าง อารมณ์ที่ทำให้เรามีความทุกข์
ถ้าอาจารย์กำหนดอะไรไว้ ในในจิตเป็นหลักในระหว่างของการฝึกไอ้ขันติบารมีของท่านอาจารย์นี่นะ
ก็เวลาเราพิจารณาเหมือนกับ เป็นคนโกรธง่ายนะครั้งแรกนั่นก็
ครับฮะ
เวลา มีอารมณ์โกรธแล้วแล้วก็พิจารณาเนี่ยคิดในใจเองแล้วก็ ดูจิตดูอารมณ์นี่เป็นอย่างไรมันเป็นทุกข์หรือเป็นสุขถามตัวเองนะ ที่มีอารมณ์แบบโกรธคนมันเป็นอย่างไรนั่นก็เห็นว่าเป็นถ้าพิจารณาแล้วก็เห็นว่าเป็นทุกข์นะ แล้วก็ พิจารณาต่อไปนะเรื่องสิ่งเหล่านี้จะ ถ้าเราคิดอีกมากมายหรือจะ จะจะเชื่ออารมณ์อย่างนี้หรือจะจะกดดันอารมณ์ไม่ไม่ยอมรับเนี่ยก็ก็ยังมันสนองกลับอ่ามันไม่มีทางที่จะพ้นจากอารมณ์นี้ได้นะแต่ถ้าหากว่าเรา รับรู้นะความโกรธเป็นอย่างนี้มันรู้สึกอย่างนี้ อ่ามันเป็นอย่างนี้เราก็อยู่กับอารมณ์นั้นได้นะแล้วก็อารมณ์นั้นก็จะดับไปเองนะมันมันเป็นอนิจจังเป็นของไม่เที่ยง
อ่า
แล้วก็เป็นอนัตตาด้วยไม่ไม่ไม่ได้เป็นของเราจริงๆเป็นเป็นสิ่งที่ คืนแล้วก็ดับไปเฉยๆแล้วก็เราก็เห็นอย่างนี้นะยังชัดเจนได้นะถ้าพิจารณาอารมณ์นะ
มันอยู่กับการเฝ้ามองดูจิตอยู่ตลอดเวลาแล้วก็รับรู้สภาพที่เกิดขึ้น
ก็อยู่เพราะไม่มีอะไรนอกจากเพราะไม่ไม่เข้าใจหลายอย่างก็ก็ต้องดูจิต
ครับ
พิจารณาเพราะท่านไม่ไม่มีข้อยกเว้นไม่มีกรณีพิเศษนะ ท่านก็ไม่ให้พระฝรั่งมีเป็นเป็นคนพิเศษเลยนะ
อภิสิทธิ์
ครั้งแรกเราคิดว่าจะอยากให้มันมี มีอยากจะเป็นคนพิเศษเราแล้วเห็นว่ามัน เราไม่รู้ว่าหลายหลายอย่างก็ ก็ไม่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 อยากจะร่วมกันเวลาท่านเทศเพราะท่านก็เทศแย่งเทศเป็น
ภาษาไทย
สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเป็นภาษาอีสานด้วย
เออ
แล้วก็เราไม่เข้าใจแล้วก็เกิด อารมณ์แบบมีมีความเจ็บปวดทางกายด้วยเรานั่งแบบนี้พับเพียบตลอดนะ เวลาเรานั่งขัดสมาธิพระก็ไม่ยอม ยังยังขัดสมาธิไม่ได้มันไม่สวยนะก็ต้อง ฝืน บังคับตัวให้นั่งพับเพียบแต่ครั้งแรกถ้าไม่เคยนั่งพับเพียบนี่เจ็บมากนะ ห้านาทีก็ปวดอย่างแรง
ครับ
<coughs> บางทีก็ต้องนั่งเป็นสามชั่วโมง
ชั่วโมง
แล้วก็ เอาความเจ็บปวดทางกายมาเป็นเป็นอาจารย์สอนด้วยนะให้เรา ต้องรับความเจ็บปวดแล้วก็ แต่ท่านไม่ได้บังคับแบบเป็น เป็น tyrant อะไรแต่ท่านก็มีเมตตาจริตด้วยนะแต่เราก็พลิกได้หรือหรือถ้าจำเป็นที่จะออกจาก ไปสวมอะไรก็ได้แล้วก็มีอย่างนี้ก็ท่านก็ไม่ได้
สมาธิ
นี่ก็ทำได้แต่ แต่เราพิจารณาในความเจ็บปวดทางกายบ้างแต่ความ อารมณ์ที่สร้างกับความเจ็บปวดด้วยนะ สังเกตนะเวลามีความเจ็บปวดทางกายครั้งแรกก็มีอารมณ์แบบโกรธ เกิดขึ้น รังเกียจ บางทีก็เกิดอารมณ์แบบอยากกลับบ้านไม่อยากจะอยู่เป็นพระ อยากจะกลับบ้านกลับไปอเมริกา แล้วก็คิดในใจอย่างนี้แล้วก็ ถามตัวเองตอบมาก็ นี่ก็มันเหมือนกับนิสัยแบบเด็กน้อยไม่ได้สิ่งที่อยากได้มันอยากกลับบ้านไปฮะ <laughs> มันจะ เหมือนกันกับเด็กนะเห็นว่ามันไม่อยากจะอยู่อย่างนี้ต่อไปไม่อยากจะเป็นคนอย่างนี้นะ แล้วก็เห็นอย่างนี้แล้วแล้วก็เปลี่ยน มาที่จะปล่อยจะจะวางอารมณ์นั้นได้นะ ที่เห็นโทษเห็นโทษในการคิดอย่างนั้นในการ ในถือยึดถือความยึดมั่นถือมั่น มีตัวมีตนอยากกลับบ้านก็ เทปล่อยไปนะ